สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคลิปแชร์สินค้าไอเดีย eBay นะครับ หาสินค้าขายดีบน eBay แล้วบอกว่าชิ้นนี้นะ เด็ดมากพอสมควรเลยแหละนะครับ ทั้งขายดีทั้งราคาดีเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่ของแบรนด์เป็นของโรงงานจีนด้วยนะ แต่ขายดีมากโอ้อยากให้เพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์แต่นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับไปรษณีย์ไทยมีปัญหา eBay Thailand ใน Facebook ประกาศมาว่ามีหมวดห้ามขายระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ศึกษาให้ดีๆ ก่อนจะขาย eBay นะครับ แต่เอาปลอดภัยถ้าใครไม่เก่งจริงพักไว้ก่อน ผมอยากแนะนำลองทำ Amazon ดูนะ work สุดๆ เหมือนกันยอดขายดีมาก เจ้าของรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะมันขายดีนะครับ ส่วนหลักสูตร oatonline ของ eBay นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีเป็นแบบนี้ มีเครื่องมือให้เพื่อนๆช่วยหาสินค้าขายดีเก็บเป็นไอเดียไว้ก่อนฝรั่งขายอะไร เดี๋ยวอนาคตวันหน้าฟ้าใหม่กลับมาโควิดหายดีกัน แล้วก็จะกลับมาขายกันนะครับ แล้วก็ขอขายคอร์สนิดนึงเลยนะฮะ ช่วงนี้ถ้าใครสมัครเรียน Amazon นะครับ บวกเครื่องมือ หนึ่ง ปีมันยังลุยได้อยู่ แถมเครื่องมือ สาม ปี มูลค่ากว่า สามแสน บาทยังไม่พอครับ แถมคอร์ส eBay จับมือทำให้ฟรีๆเลย อืม ขอขายของตอนแรกเลย อืม นั่นแหละ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าชิ้นนี้เป็นแนวนี้ครับ อ่ะ ลองดูชัดๆ ผมขอแคปมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวสินค้านะครับ ลองเดาดูว่าอะไรนะตัวนี้ อืม โห คุณดูครับ หนึ่งวันมีคนเข้ามาดู หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า คน นี่คือวันเดียว ลองหานะชั่วโมงนะ หนึ่งหก โอ้ย ผิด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  หนึ่งหกสี่ห้า หารยี่สิบสี่ บ้าไปแล้ว ชั่วโมงละ หกสิบแปด คน นะครับ สุดยอดไหม เออ แล้วก็ขายไปแล้ว เจ็ดพัน โซ แล้วราคาขายครับ ห้าพันเจ็ดร้อย โอ้โห เข้ามาชั่วโมงละเกือบ เจ็ดสิบ ขายได้ ห้าพันเจ็ดร้อย โซ ไปดูหน่อย ขายดีไหม จุลายสี่ จุลายสี่ ออกไปสอง จุลายสาม ออกทุกวันแถมวันละหลายชิ้น บางคนซื้อจัดสอง ผมไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับ แต่นิดนึงฮะ ก่อนจะไปให้เพื่อนๆขอเฉลยนะครับ ตอนนี้ oatonline นะครับ เรามีกลุ่ม Open Chat นะครับ อ่า เป็นกลุ่มที่รับข่าวสารรับลิงก์ เพราะว่าใน ไลน์ Official เนี่ยมันเก็บเงิน ผมจะไม่สามารถยิง message ได้ครบทุกคนนะฮะ คนที่อยู่ใน ไลน์ Official ติดต่อกันเนี่ย บางคนจะไม่ได้ข้อความผมทุกข้อความ เพราะฉะนั้นผมถึงสร้างกลุ่มนะฮะ ไลน์ Open Chat ซึ่งสามารถอยู่ได้ถึง ห้าพัน คน มารับข่าวสารทุกคลิปที่โอ๊ตอัปโหลดขึ้น YouTube เราจะวางในกลุ่ม และถ้าเพื่อนๆมีคำอะไรคำปรึกษงปรึกษาถ้าเป็นที่อยู่ในเบื้องต้นไม่ได้ลึกมากนะครับ เพราะบางท่านอาจจะไม่ได้เรียน eBay Amazon กับผม สอบถามได้เหมือนกันคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าเรื่องบางเรื่องผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนสแกนโค้ดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ หรืออีกทางนึงก็คือทักมาที่ ไลน์ Official Account ของ oatonline เดี๋ยวเราจะบอกว่าช่องทางอยู่ท้ายคลิปนะฮะ เข้ามาแจ้งขอเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆนะฮะสมาชิก Amazon ของ Oat Online นะครับเอ้ยไม่ใช่สมาชิก eBay ครับ ขอเฉลยมาได้ที่โค้ด ยู ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ วาย หนึ่ง ได้เลยครับ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ เรามีโปรโมชั่นอยู่หน้าเว็บขายไปแล้วนะฮะช่วงแรกนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com ได้เลยนะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนจะเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ Official Account Oat Online ทันทีเลยครับ อืม หรืออีกทางหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆก็ไปที่เพิ่มเพื่อนของ ไลน์ ของคุณนะฮะ พิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย Oat Online at O A T O N L I N E หรือใจร้อนโทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก โอ๊ตออนไลน์ทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันจริงๆนะฮะ เพื่อนๆหากชอบคลิปสไตล์นี้ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เรามีช่องทางอื่นอีกฮะ เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ที วี นะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วมาเจอยังไงก็ฝากติดตามเราด้วย ก็จะมี Follow กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ